สวัสดีครับวินวินเซ็งเซ็งครับ หลังจากเมื่อคืนที่ฝนก็ตกครับผมฟ้าก็วันนี้ฟ้าก็ครึ้มครึ้ม บรรยากาศ เย็นดีมากเลยครับ คือเก่าแล้วครับผมวินวินเซ็งเซ็งกับมายางเลาะหน้า กับน้องฟาร์มคือเก่าแล้วครับผมปูนน้องฟาร์มอยู่พุ่น ขยันมากเลยครับ น้องฟาร์มนี่ ขยันตามป้าป้ามากเลยบ่ยังเด้ตามมาเอาโทรศัพท์ไปเรียนมาสั่น <laughs> เขาเริ่มเขียวแล้วครับจักว่าเขาจักว่าหญ้า ปะปนกันไป <laughs> แต่โดยรวมก็โอเคครับเริ่มเขียวแล้วครับผม โอ้มือนี่ มาเห็นฝูงปลาลูกคอกไหม ครับเป็นภาษาไทยเขาจะว่าลูกออสปลาช่อนวะที <laughs> โอ้หมูตัวเงี้ยอยู่เลยครับ โอ้ปลาลูกคอฝูงบักเงี้ยเลย คุณนะ งูยะอยู่คุณนะ ไปทางไหนแล้ว